มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะคะ เป็นมหาวิทยาลัยที่จัดการเรียนการสอนทางไกลนะคะ ซึ่งนะคะเป็นการเปิดโอกาสทางการศึกษานะคะให้กับผู้ที่สนใจทุกกลุ่มเป้าหมาย ตั้งแต่วัยเด็กนะคะไปจนถึงวัยผู้สูงอายุ มหาวิทยาลัยนั้นเป็นมหาวิทยาลัยที่มีโครงการที่ดีอยู่โครงการหนึ่งค่ะ เรียกว่าโครงการสัมฤทธิบัตรนะคะ เป็นโครงการเรียนล่วงหน้าปริญญาตรีนะคะ ซึ่งเรามีรายวิชานะคะจาก สิบเอ็ด สาขาวิชา ซึ่งเปิดในแต่ละ แต่ละครั้งเนี่ยประมาณ สี่ร้อย กว่าชุดวิชา ผู้เรียนนั้นสามารถเลือกเรียนได้ตามความถนัดและความสนใจของผู้เรียนค่ะ
เมื่อผู้เรียนสมัครเรียนมาแล้วนะคะ ทางมหาวิทยาลัยจะจัดส่งเอกสารการเรียนการสอนไปให้ผู้เรียนที่บ้านค่ะ ผู้เรียนสามารถที่จะศึกษาสื่อการเรียนการสอนนั้น ตามวันและก็เวลาว่างหรือเวลาที่ตัวเองว่างจากงานประจำหรือว่างจากการเรียนสามารถที่จะศึกษาจากเอกสารการเรียนการสอนนั้นเลยนะคะ หลังจากนั้นก็สามารถที่จะเข้ามา ศึกษาเพื่อเสริมความรู้ ของทางมหาวิทยาลัยได้นะคะ จาก เอส ซี โอ ยู Media ของมหาวิทยาลัยของเราค่ะ ประมาณ สี่ เดือนก็จะทำการสอบที่ศูนย์บริการการศึกษาของมสธเรานะคะ จะมีการทั้งสอบแบบเผชิญหน้าที่ศูนย์สอบทั่วประเทศ แล้วก็มีการสอบออนไลน์ด้วย และที่สำคัญนะคะ เราจะเปิดโอกาสให้มีการสอบ Walk-in Exam นะคะ ในภาคต้นและภาคปลาย ที่มีชุดวิชานั้นเปิดสอน และมีชุดวิชานั้นที่เปิดสอบนะคะ เมื่อสอบผ่านแล้วเราจะสอบแล้วเราจะทราบผลทันที เมื่อสอบผ่านเราไม่ต้องทำการสอบแบบเผชิญหน้าหรือออนไลน์นะคะ ผลการสอบที่ประกาศออกไปนะคะ สามารถที่จะ ดูได้จากทางเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยเรานะคะ สอบผ่านชุดวิชาใดนะคะ นอกจากจะได้รับความรู้ทักษะและประสบการณ์ทางด้านวิชาการและวิชาชีพในชุดวิชานั้นแล้ว เราก็จะมีใบสัมฤทธิบัตรมอบให้กับทุกคนนะคะ ใบสัมฤทธิบัตรนี้คือใบรับรองความรู้ในชุดวิชานั้น หก หน่วยกิตนะคะสำหรับ หนึ่ง ชุดวิชานะคะ ส่วนในเรื่องของการโอนนะคะ สามารถที่จะทำการโอนเข้าสู่ในหลักสูตรปริญญาตรีได้เลย โดยเก็บผลการสอบไว้นะคะ หรือว่าเก็บใบสัมฤทธิบัตรไว้ พอมาเป็นนักศึกษาปริญญาตรีนะคะ มาสมัครเรียนตามสาขาวิชาใดแล้วก็ตาม สามารถที่จะนำชุดวิชานี้โอนเข้าได้นะคะ โดยกรอกแบบฟอร์มขอโอนนำชุดวิชาที่สอบผ่านทุกชุดวิชาเลยนะคะ โอนเข้ามาก็จะทำให้จบเร็วขึ้นนะคะ มีโอกาสที่จะ ทำงานหรือว่าศึกษาในระดับที่สูงขึ้นได้เร็วขึ้นนะคะ ส่วนพิธีมอบนะคะ พิธีมอบประกาศนียบัตรสัมฤทธิบัตรมหาวิทยาลัยของเราจะจัดให้กับทุกๆปีนะคะ อย่างสมเกียรติเลยทีเดียวนะคะสำหรับผู้ที่สอบผ่าน ทุกๆท่านนะคะ ประมาณกลางเดือนสิงหาคมค่ะ
รู้จักโครงการสัมฤทธิบัตรมสธได้อย่างไรคะน้อง
เออด้วยความที่แม่ของผมเป็นนักศึกษาที่ทางมหาลัยนี้อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วแม่ผมก็เลยชวนว่าเออที่นี่มีหลักสูตรโครงการสัมฤทธิบัตรที่สามารถเรียนปริญญาตรีล่วงหน้าได้ครับ ผมก็เลยตัดสินใจที่มาเรียนที่นี่ เพราะว่าเพื่อจะได้ใช้เวลายามว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยครับ
ก็คุณพ่อจะเป็นแนวชักชวนให้มาเรียนแล้วก็จะแนะนำหาข้อมูลมาให้ดูก่อนค่ะว่าชอบไหมถ้าชอบก็ให้ลงเรียนเลยค่ะ ตอนนั้นก็รู้สึกชอบค่ะ แต่ก็แอบมีความกังวลกลัวอยู่ด้วยค่ะ
แน่นอนค่ะการเรียนโครงการสัมฤทธิบัตรเนาะถึงแม้ว่าอ่าโครงการของเรานะคะก็จะแบบอ่ามีความสะดวกรวดเร็วนะคะแล้วก็อ่าสามารถเรียนได้ทุกที่ทุกเวลานะคะแต่ก็มีนักศึกษาแอบบ่นมานิดนึงเหมือนกันนะคะว่าอย่างเรื่องของหนังสือเรียนเนี่ยเป็นอ่าเป็นเล่มที่หนามากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะเป็นอุปสรรคนะคะในการอ่านหนังสือได้ค่ะมีอุปสรรคหรือปัญหาในการเรียนไหมคะและเรามีวิธีการแก้ไขปัญหานั้นอย่างไรคะ
ก็ปัญหาแรกก็จะเป็นเรื่องแบบเรื่องเวลาครับ ก็คือบางทีเราวางแผนแล้วว่าเราจะอ่านหนังสือในช่วงเวลานี้เวลานี้ครับ
ค่ะ
แล้วทีเนี้ยเราไปดูตารางอีกทีนึงก็คือไปตรงตารางแบบนัดเพื่อนว่า
อืม
นัดทำ
งะโครงงานอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมค่ะ
พวก ใช่ครับ ผมก็จะเจอปัญหาแบบนี้ค่อนข้างบ่อยเหมือนกันครับ ผมก็จะแก้ปัญหาโดยการ <coughs> เปิดคลิปฟังอาจารย์ทาง YouTube ของทางมหาลัยครับ
การเรียนควบคู่ไปด้วยมันทำให้เวลามันมีได้น้อยลงค่ะ แล้วก็ทั้งที่โรงเรียนมีงานเยอะ
ค่ะ
หรือว่าบางทีใกล้ช่วงสอบเข้ามาหนูก็จะพยายามเคลียร์งานหรือทำความเข้าใจในห้องเรียนให้มากที่สุดค่ะ
อืม
หรือบางทีก็ทำการบ้านจากที่โรงเรียนมาเลย แล้วก็เคลียร์งานให้เสร็จไปเลย แล้วก็หาเวลามานั่งอ่านของมสธหรือว่าหนูใช้วิธีการเปิดดูคลิปเอาค่ะ เพื่อให้สั้นลงแล้วก็เข้าใจได้ง่ายขึ้นค่ะ
มีการสนับสนุนน้องในเรื่องการเรียนว่าทำไมเราต้องเลือกเรียนที่มสธอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อว่าทำไมเราถึงต้องเลือกเรียนที่มสธใช่ไหมคะมสธนี้ค่อนข้างเปิดโอกาส
ค่ะ ค่ะ
กว้างนะคะด้านความสะดวกสบาย
อืม
หรือว่าเรียนในทางระบบออนไลน์นะคะตรงนี้ค่ะแล้วก็ทำให้น้องเนี่ยไม่ได้รับผลกระทบอะไรมากนะคะน้องอยู่ที่ไหนก็สามารถเรียนได้อ่านหนังสือได้นะคะคือทางมสธเนี่ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืมค่ะ
เอ่อคือสะดวกในการเรียน
อืม
นะคะน้องสามารถเรียนที่บ้านได้
ค่ะ
นะคะค่ะแบ่งเวลาไม่กระทบกับการเรียนภาคปกติของน้องมากนักนะคะด้านกิจกรรมต่างๆค่ะน้องสามารถไปได้ค่ะเอ่อได้ศึกษาดูแล้วแล้วก็เตรียมข้อมูลต่างๆให้น้องพอสมควรนะคะว่าให้น้องเนี่ยเอ่อเข้ามาเรียนโครงการสัมฤทธิบัตรเนี่ยเพื่อเรียนปริญญาตรีล่วงหน้าใช่ไหมคะว่าน้องเนี่ยชอบสาขาวิชาอะไรบ้างนะคะก็จะได้เข้าใน
ค่ะ อืม
โครงสร้างหรือหลักสูตรของทางมสธได้เลยค่ะ ได้วางแผนอนาคตไว้ให้น้องแล้วอะค่ะ ว่าให้น้องเนี่ยเรียนสาขาและวิชาอะไรด้วยค่ะที่นี่ค่ะ
ผมอาจจะโชคดีนิดนึงผมมีโอกาสได้เป็นนักศึกษามสธมาก่อน
ค่ะ
ทำให้รู้จักโครงการนี้โครงการสัมฤทธิบัตรครับแล้วก็เราก็เลยเห็นว่าโครงการนี้เป็นประโยชน์ในเรื่องของการต่อยอดความรู้เพราะว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็อยากให้ลูกเรามีโอกาสมีช่องทางในเรื่องของการเลือกสายอาชีพเราก็เลยแนะนำให้ลูกสาวเราเรียนในเรื่องของโครงการสัมฤทธิบัตรนะครับในส่วนที่ทางคุณพ่อสนับสนุนก็คือเราก็ช่วย support ในเรื่องของตัวหนังสืออาจจะช่วยดูในเรื่องของข้อสอบช่วยแนะนำแล้วก็ดูคลิปดู
ค่ะ
YouTube ต่างๆแล้วก็หรือว่าถ้าเขามีประเด็นมีปัญหาหรือว่าเกิดความท้อแท้หรือว่าเราก็ช่วย support ในเรื่องของเป็นแรงบันดาลใจในเรื่องของกำลังใจให้ลูกสาวเราอะครับ
ระหว่างที่น้องกำลังศึกษาอยู่เนี่ยเรามีวิธีการในเทคนิคหรือว่าสนับสนุนในเรื่องของการศึกษาอย่างไรบ้างคะ
เอ่อคุณแม่ก็จะคอยแนะนำนะคะด้านแบ่งเวลาเรียนนะคะเอ่อด้านกิจกรรมต่างๆนะคะระหว่าง
อืมค่ะ ค่ะ
เอ่อเรียนมัธยมของน้องกับทางโครงการสัมฤทธิบัตรเนี่ยค่ะที่จะมีผลกระทบหรือว่าอุปสรรคให้น้อยที่สุดอะค่ะ
ในช่วงแรกครับช่วงที่เขาเรียนวิชาแรก
ค่ะ ค่ะ
พอจะต่อวิชาที่สองเขาก็เริ่มรู้สึกว่าท้อแท้แล้วกัน
อืม
เราก็จะทำยังไงให้ลูกเราไม่ท้อแท้สิ่งที่เราทำก็คือในฐานะพ่อเราก็ลง take course ร่วมเรียนเป็นเพื่อนด้วยครับ
ค่ะ
คุณพ่อตอนสอบนั่งหน้าคุณลูกนั่งหลัง
<laughs>
โดนคุณครูแซวว่าอย่าลอกพ่อนะจริงๆพ่อน่าจะลอกลูกมากกว่าเพราะว่าพื้นฐานภาษาอังกฤษเขาค่อนข้างจะดีอยู่แล้วครับ
อ๋อก็คือเรามีการ
ใช่ เราก็ใช้วิธีพวกนี้เป็นในการช่วย
ค่ะ
support แต่ว่าในช่วง daily time ช่วงอะไรต่างๆเราก็เสริมเรื่องการเรียนเรื่องการอะไรต่างๆให้เขาอีกทีครับ
ยกตัวอย่างได้ไหมคะเวลาให้กำลังใจหรือว่าเวลาเทคนิคในการแนะนำในการเรียนอะไรอย่างเงี้ย
ด้านให้กำลังใจน้องก็ ก็จะดูว่าน้องท้อแท้ไหมคะ ถ้าน้องท้อก็จะมีกิจกรรมนะคะ พาน้องไปทำกิจกรรมอะไรนอกบ้านค่ะ
อืม ค่ะ
อาจจะไปไปเที่ยวบ้างนะคะ
อืม
คือไม่ให้น้องเนี่ยเครียดจนเกินไปนะคะ แต่ขณะเที่ยวนี้ก็แอบอ่านหนังสือไปด้วยนะคะ
เราก็สนับสนุนทุกอย่างครับในเรื่องของการเรียนเพราะว่าสิ่งที่เราต้องคือเราพยายามโฟกัสในเรื่องของให้เขาเรียนในเรื่องชั่วโมงปกติเพราะว่าการเรียนในช่วงม
ค่ะ อืม
หนึ่ง ม สอง ของ อี พี ค่อนข้างจะหนักพอสมควร
ค่ะ
เราก็ support ในเรื่องของการวางโปรแกรมวางโครงสร้างวางการเรียนให้เหมาะสมก็คือไม่ให้แน่นไปไม่ให้หย่อนไปก็คือจัดให้มันเหมาะสมแต่ละวิชาแล้วก็ในส่วนเวลาปกติช่วงสอบก็คือดูเรื่องเนื้อหาอาจจะช่วยนั่งฟังเป็นเพื่อนไฮไลท์เป็นเพื่อนแล้วก็สิ่งนี้ก็คือไปสอบขับรถไปสอบแล้วก็ตรงชุดนี้ครับ
อืม อืม ก็คือเรียกว่าเรียนเป็นเพื่อนลูกสาวจะได้รู้สึกไม่เกิดความโดดเดี่ยวนะคะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับจริงๆสิ่งที่สำคัญบอกคือเราบอก
ค่ะ
แนะนำบอกว่าลูกคือห้ามดูถูกมหาลัยแต่ละที่เพราะมหาลัยแต่ละที่เนี่ยมีศักดิ์และสิทธิ์ไม่ได้ต่างกัน
อืม ค่ะ ค่ะ
คืออย่างผมจบเกษตรมาแต่ว่าเรามาเลือกเรียนเสริมในเรื่องของตัวอาชีวนามัยและความปลอดภัยก็เป็นประโยชน์สำหรับเราในเรื่องของการเพิ่มโอกาสเพิ่มความรู้รวมทั้งเราก็เลยแนะนำว่าเฮ้ยอย่างลูกเราชอบรัฐศาสตร์ชอบกฎหมายแล้วก็ให้มาเรียนเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นประโยชน์สิ่งที่ที่เขาจะได้รับกลับตัวมาเองแล้วก็
ค่ะ อืม
มีโอกาสที่จะไปแชร์ความรู้แชร์ experience ให้กับเพื่อนๆหรือว่าคนที่อยู่รอบข้างของอีกทีครับ
มีอะไรที่อยากจะเชิญชวนผู้ปกครองหรือบุคลากรอื่นๆนะคะ รวมถึงน้องที่สนใจอยากจะมาเรียนโครงการสัมฤทธิบัตรบ้างคะ
ค่ะ ก็อยากจะแนะนำท่านผู้ปกครองนะคะส่งบุตรหลานท่านเข้ามาศึกษาในโครงการสัมฤทธิบัตรค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าทางมหาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเนี่ยค่ะเป็นที่ตอบโจทย์นะคะ
ค่ะ
อยู่ที่ไหนก็เรียนได้นะคะ ให้ความสะดวกสบายนะคะ เพราะว่าเราเรียนระบบออนไลน์ด้วย
อืม
คืออยากให้พ่อแม่ทุกท่านที่มีโอกาสลูกที่อยู่ในวัยที่เหมาะสมในเรื่องของการเรียนครับ
ค่ะ
หลักสูตรอีกหนึ่งหนึ่งหลักสูตรที่น่าสนใจก็คือหลักสูตรสัมฤทธิบัตรหรือว่าโครงการศึกษาต่อเนื่องครับ เป็นโอกาสสำหรับพ่อแม่แล้วก็ลูกหลานทุกท่าน เพื่อว่าจะเป็นประโยชน์ในเรื่องของการต่อยอดไม่ว่าจะเป็นวิชาที่อย่างลูกสาวผมเรียนในเรื่องของตัวกฎหมายหรือว่ารัฐศาสตร์หรือว่าวิชาอื่นๆที่มสธเปิดก็คืออยากเชิญชวนให้ผู้ปกครองทุกท่านน่ะได้มีโอกาสมาลองเรียนแล้วก็สิ่งที่สำคัญจะให้สำเร็จผลไปด้วยด้วยกันก็คือพ่อแม่ลูกหลานคือต้องช่วยกันเรียนแล้วก็สนับสนุนในเรื่องของการเรียนอย่างต่อเนื่องครับแล้วก็จะเป็นโอกาสสำหรับผู้ปกครองทุกท่านและน้องๆทุกคนที่โอกาสเลือกมาเรียนที่มสธครับ
ค่ะ
ค่ะก็อยากจะเชิญชวนนะคะผู้ที่สนใจนะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ในวัยใดนะคะไม่ว่าจะเป็นเด็กนะคะนักศึกเรียนนักศึกษานะคะ คนในวัยทำงานหรือผู้สูงอายุนะคะสามารถที่จะเรียนล่วงหน้าปริญญาไปกับโครงการสัมฤทธิบัตรของมสธ.ได้เพราะทุกชุดวิชานั้นสามารถที่จะเก็บสะสมนะคะไว้เพื่อเทียบโอนเข้าสู่การศึกษาของมสธ.ในระดับปริญญาได้นะคะก็อยากเชิญชวนทุกคนที่สนใจสมัครกันเลยนะคะ